ถ้าพูดถึง Emperor นะคะ อีกใบหนึ่งเนี่ยค่ะที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก Emperor สักเล็กน้อยก็คือ The Devil ค่ะ The Devil นะคะจะเป็นลักษณะของ character ของผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะทะเยอทะยานอยากนะคะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะหมายถึงว่ามีความต้องการในเรื่องของความรักค่อนข้างสูง หรือมักจะทำผิดศีลธรรมได้ง่ายๆนะคะ ดังนั้นผู้ที่จับได้ The Devil ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะหมายถึงว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ ลับๆนะคะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะคะ อาจคุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่า คนที่คุณชอบเนี่ยอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะไปเป็นมีความแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับ อีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะ แต่ว่าถ้ามองในลักษณะที่ว่าถ้าคุณเป็นคู่ครองกันนะคะ ก็จะหมายถึงว่า The Devil เนี่ยนะคะ ก็คือต้องระวังนิดนึงในความสัมพันธ์ ในลักษณะที่ว่า จะไปมีความรักซ้ำซ้อนได้ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบในลักษณะของเรื่องของความท้าทายแล้ว แล้วก็ The Devil นะคะ เป็นสิ่งที่ท้าทายมากที่สุดแล้วค่ะ